มห้าและปสี่ปสี่ครับพี่น้อง ขอเสียงปรบมือกับลูกกับหลานหน่อยครับพี่น้องเรา นี่ละศิลปะแม่ไม้มวยไทยของเราไม่มีมาตั้งแต่สมัยนี้ มีมา ศอกหลังกับลูกนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดาพี่น้องดูการเตะมา ดูการที่
ลมอีสานเป็นมวยถนัดขวากาดซ้ายออกมวยคู่นี้เข้าทางกันพอดี เตะขวาเบาๆไปทีหนึ่งอิสวะเตะซ้ายลมอีสานโอ้ยเตะมาใหม่ไอ้หนูเอ้ยข้าไม่เคยกลัวเลยว่าอย่างนั้นอิสวะโดนอิสลมอีสานเตะก็ยังไม่โดนกันลมอีสานโดนถี
ขวา อิสระเตะซ้ายอิสระถีบซ้ายอิสระต่อยขวาลมอีสานเดินอิสระมีคนไปลมอีสานรับศอก
อ่าลมขวัญใจสีโคตร ฝ่ายน้ำเงินก็คือน้องเปิ้ลนะครับศิษย์ครูแสบ อ่าพี่น้อง เดี๋ยวกำลังเป่ากระถากำลังสอนดูกรรมการเลื่อนมากลางเวทีต่อไปเป็นยกที่หนึ่ง ของมวยคู่ที่สอง นี่นะต่อยกันสี่ยกพี่น้อง มวยคู่นี้ขวากับขวาดูน้องที่โดนมาของน้องเปิ้ลน้องเปิ้ลเตะน้องเปิ้ลเตะน้องเปิ้ลเตะขวา น้ำทิพย์วิ่งไปน้ำทิพย์ต่อยขวาเตะขวา เดี๋ยวผู้ให้การสนับสนุนนะครับพี่น้องเราไม่ว่าจะเป็นประธาน <laughs> นะครับไม่ว่าจะเป็นท่าน ที่เตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับวันนี้อาจารย์ไม่ใช่อาจารย์สิทธิ์แจกนะครับท่านสจ นะครับท่านสจ ท่านจะแจกให้นะครับสิริพรนะครับท่านสจสิริพร มอบรางวัลให้ห้าร้อยบาท แล้วก็นักมวยท่านใดที่แตกนะครับมอบรางวัลอีกท่านละเข็มละห้าร้อยบาทนะครับพี่น้อง พี่เลี้ยงลงไปทีขวามาเป็นซ้ายขวาซ้ายตัวขวาเตะซ้ายโอ้โหต่อยขวาลงไปนั่ง แรงไปโดนต่อยขวามาต่อยขวามา เอาละครับตอนนี้ดู เรื่องแสงไร้ที่เขาไม่ได้ไปที่เขาก็เพราะว่ายังจะไม่ได้ถึงออกมากับท่านนายกและก็ท่านสจนะครับขอเสียงด้วยครับแม่มวยคนนี้ต่อยสนุกกันจริงๆไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะฮะ
ในขณะเดียวกันก็พลังทรัพย์นะครับ ใช้จังหวะในที่ได้เปรียบนะครับคุมเชิงแล้วก็ถอยออกไปถอยพลางสู้พลางนะครับ เก้าแสนนะครับต่อยขวาแต่ก็โดน พลังทรัพย์จับตีด้วยซ้าย เก้าแสนยังเดินเข้าไปแล้วฟันด้วยศอกขวาที่มือนึง พลังทรัพย์ตีซ้ายตีด้วยขวา เก้าแสนตีขวาคืน กำลังไล่แขนอยู่กันเลยกรรมการเห็นท่าไม่ดีครับแยกให้มวยทั้งสองให้มาสู้กันที่กลางเวทีเก้าแสนยังเดินหน้าเข้าหาเก้าแสนเดินหน้าเข้าไปขยับเข้าไปอยู่บัลลังก์ทรัพย์ บัลลังก์ทรัพย์ตีซ้ายแล้วก็เก้าแสนเตะขวาตรงนี้พลาดไป เก้าแสนเดินเข้าหายังเดินเข้าหาหลังจากที่พลาดท่ามาแล้วยกสักครู่นี้นะครับศอกฟันเข้าไปนะครับเก้าแสนเตะ บัลลังก์ทรัพย์ถีบขวา บัลลังก์ทรัพย์ถีบซ้ายเด็กเก้าแสนต่อด้วยซ้ายและขวา เก้าแสนยังเดินหน้าเข้าหาเก้าแสนเดินหน้าเข้าถูกบัลลังก์ทรัพย์ต่อด้วยซ้าย บัลลังก์ทรัพย์ถีบขวาถีบขวาเวทีเก้าแสนท่านก็เตะซ้ายเตะขวาพลาดไป เตะขวายังไม่ถึงบัลลังก์ทรัพย์ถีบขวาที บัลลังก์ทรัพย์เดินเข้ามาหลังจากที่ถอยมานานบัลลังก์ทรัพย์เดินแล้วเดินเริ่มเดินขยับเข้าหาทำอะไรไม่ทำเตะซ้ายเตะซ้ายต่อยขวาที บัลลังก์ทรัพย์เดินเข้าไปต่อยต่อยไม่ต่อยยังต่อยไม่ต่อย หลังจากที่ถอยมานานแล้วก็บัลลังก์ทรัพย์ได้ทีแล้วเดินเข้าหาแล้วทีนี้ ออกไม่ออกยังไม่ออกยังคุมอยู่ไม่ออกไม่ออกเตะซ้ายที เก้าแสนนะครับยุบบังไว้ได้ ทั้งคู่นะครับยัง จับจับต้องต้องกันที่กลางเวทียกนี้ยกที่สามแล้วนะครับยกที่สามแล้วความมันจะเริ่มจะมีความรุนแรงยิ่งขึ้น โอ้โหนะครับบัลลังก์ทรัพย์ต่อยซ้ายใต้โอ้ นะครับสองทีเจาะเข้าที่จะไฟคางกรรมการปรีเข้านับโอ้โหเห็นท่าว่าสภาพของเก้าแสนนะครับไปพร้อมที่จะสู้นะครับโดนสองทีสองป๊อกเข้าจนปลายคาง โอ้โห เผลอแป๊บเดียวครับยกที่สามปลายยกที่สามนะครับ หมัดซ้ายของบัลลังก์ทรัพย์นะครับสามารถสะกดเก้าแสนนะครับลงไปฟังกรรมการนับสิบแปดขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับผมขอบคุณในความมีน้ำใจของท่านครับ